อืมอืม โอ้ เอาเลย เข้มข้น
อืมอันนี้เจ้าผักอีกช่างหนอ อืม อืม มีตับมีอันนั้นคะน้า มีสิน แล้วก็ย่อ อืม อืม แจ่ว อืม จะเพียตัวตัวขม อืม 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 มื้อนี้สิมาซอยน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้คะน้า ได้คะน้ามางามๆคะน้าอะไรก็ ตับหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ยอ นี่สีนใหม่ๆสดเลย นี่ฮะสิฮะสิต้มเพียก่อน จุจุหน่อยหนึ่ง พอแก่ข้าวน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อนี่ สีงามๆสดๆอันนี้น้ำขี้เพียสดๆพี่น้องเอ้ยนี่ให้ยังต้ม เดี๋ยวสิปรุงแจ่ว เรียบร้อยพี่น้องนี่ ขี้เพียคักๆเดี๋ยวสิต้องเอา เพียสดๆ ของแท้พี่น้องเอ้ย ของแท้เข้มข้นโดด นี่พริกป่น พร้อมเลยข้าวคั่ว สดพี่น้องเอ้ย เด้อมาเด้อ โอ้ยอะไรเนี่ย เป็นนัว ป้าหน่อยหนึ่ง นี่ พริกล้อเต็มพริกล้อนี่ ตัวตัวมันจังได้คุยตอน แซ่บอีหลี ร้อยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ พริกหลอกพริกล้อผักหญ้าขาวหุ่นหลายพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้โยเดี๋ยวสิซอยอีก นี่ผักสมิกผักนี่ก็มีผักติ๋วผักหยังก็มีเบิด พี่ผักหญ้าครบเต็มเบิดแถวนี่ พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้ออันนี้จะเป็นผักอีสังเนาะการผักอีสัง นี่ สดๆพี่น้องเอ้ยหลายผักนี่ ผักกาดผักอันนั้นครบเบิด พี่ผักเทียม
มามามาพี่น้องมาบัดนี้ ซอยจุซอยจุพี่น้อง โอ้ เฮิงๆมาพอเทื่อนึงอยู่ได้ซีนมางามเลยบัดนี้โอ้คักอีหลีบัดนี้ นี่ยอก็มี ตับหวานก็มีพี่น้องเอ้ยโดนๆเทื่อปีละเทื่อ
ตัวนี้บ่แซ่บ กินตัวนี้
ปีละครั้งเด้อ โอ้ยผักคักอีหลีนี่ สีงามๆมันมื้อนี้ได้ซีนโอ้แจ่ว
แจ่ว สุดยอด
อืมพี่น้องเอ้ยมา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 
ครบนะผักนี่ผักสมิกผักนี่ครบเบิดใช่นี่นี่
แซ่บๆเลยมันเด้อ อืม อีหลี เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
แซ่บๆน้ำกันเด้อจักบาทอืมนี่ผสม โอ้ยผักหอมก็หลาย
มาได้ใส่เลยเนี่ย
หลายๆในพี่น้องเอ้ยโอ้ยมา
เข้มข้นอีหลีนี่บ่ตักแจ่วใส่สิโลดบ่นี่
เออ
ตักแจ่วเออโอ้คัก
มาอัน นี้งานแล้ว
เอา ว่าตุ้ยตุ้ยโลดนะแซ่บโลดแซ่บอีหลีนี่
เด้อพี่น้อง
จัดไปมื้อนี้เอา
อืม คักอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่แจ่วเหนียวแจ่วข้น
จัดไปจัดไป อืม
อืม คักคัก อืม เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกัน อืม
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
อืม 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 อืมอืมอืม
เข้มข้นอะไรเนาะ
อ๋อ
อ่ะสบายเด้พี่น้องมาเด้อ มือนี่ นี่เขานี่ ตีบักใหญ่อู้คนเหาะเลยเขาเนาะเอาไว้ตั้งหลังนี่สิ
อืม อ๋อ แรมก็มี
อืมโอ้สีงามดีเนาะ
อืม
นี่พักนี่กัดกิโลนี่ ตัดตัดกัดกิโลนี่พักนี่ นี่
อืม
นี่พักนี่อู้แสบได้บ่ได้กินโดนเลย
อืม
อืม
อืม อืมอืม
อืม โอ้
เอาเลย เข้มข้นเข้มข้น
อืม อืม
อืม
พักยัง
คือผักผักสมิวผักกระโดดน้ำ
ผักติ๋ว
ผักติ้วผักติ้วพี่น้อง อืม มาเด้อมาเด้อ โดนเทื่อมานี่ ปีละเทื่อได้กินซอยจุ อืมตับมันหวาน
อืมพริก
อืม
แก่ข้าวแล้ว นี่แก่ข้าวมีนะ
เนาะอืม
ฮะ
เอาให้น้องมามา คักไอ้ลีมานี่ อากาศก็หนาว มื้อนี้ อืม อืม
นี่มาที่ทานก่อน
อืม อืม อืม
แม่นบ่
อืม อืม
อืมเทียบ
ครับ
กินกับข้าวแล้วมันจะแซ่บ อืมข้าวนี่แห้งกรอบ แซ่บบ่แซ่บ
ขมอำลำ
อืม นี่สิรส
นอพี่น้องพันสี โอ้ย
นี่พักกันนะ หอมป่น
อืม อืม ยอพันสี
มันไหนแกะข้าวมาให้ก่อน
อืม คักเลย โอ้ลาปากเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปีละเทื่อพี่น้องลาปากแล้วมื้อนี้โอ้คักอีหลี อืม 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 นะ แกข้าวไปบาทเนาะ อืม อืม อืม
แค่ขน้ำนี่หยาบครับบ่ได้ต้มเด้มันสด ต้องใช้เวลาหยำ นี่แสง
อืมอืม
แจ่วแบบเข้มข้นนะเจียว
ขมลำเลยเนาะ
อืม อืม ก็อ่อน
สดสดๆไหมพี่น้องเอ้ย ซอยจุซอยจุพี่น้อง
อันนี้ตับนี่อู้ขังเนาะพี่น้องเอ้ย ตับนี่มันต้องเจิ้งสิลูก นี่
อืม อืม อืม
มองขนาดนี่ โอ้ กุดกุด
อืม กุดกุดเลยพี่น้องเอ้ย เขาฮ้อนๆ เขาก็ดีเลย
ผักกรอบเลย
อืม อืม
คือผักหอมป่น อืมผักอันนั้นกินนี่ ผักกาดอันนี้
ปลาหึ่น
อืม
อืม
เผ็ดเบ่
อืม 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 หอมแดงนะพี่น้อง
แซ่บ
อืม รับกินเลยรับกิน อืม
ป้าถึงมาเผ็ดเลย
ใส่ผักหลายๆ ผักติ๋วได้พี่น้อง สม แก่ข้าว
ผักติ๋วนี่ แนวแกะมันสุดแซ่บ
โอ้ยบรรยากาศเย็นดีหลีพี่น้องเอ้ย ลมพัดว่อยๆอยู่ เขาก็ดีดี แจคมๆเขาห่อนๆพี่น้องเนาะ แซ่บเหมือนกัน อืม อืม อืม
อากาศเย็นเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ยตับอีกครั้งนี้เลยตับย้อนนี่เนาะ
อืมสุดยอดโอ้ สุดยอดเลย
นี่นี่
อืม
อือหือ สีรสพี่น้องเอ้ย สุดแซ่บ
อืมสุดยอด อืมเนาะ ตับหวาน น้ำชีโร่ อืม สดสด อืม
แซ่บเนาะ
อืมสุดยอดเลย อืมอืม
ปลาทั่ว ไอ้จะให้ใส่อีกเนาะ ไอ้พี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยว
อืม
เราได้สิก้อยแก้ม
คักไอ้นี่เหรอ
ไอ้
ไปเหลือเถื่อ
ทำงานไม่พลิก แซ่บพี่น้องเอ้ย